ปั๊บเข้าให้โอ้ยบล็อกโคลี่กินทั้งหมู่บ้าน <laughs> เอ้ย เอาได้นะ เอาได้นะ ได้นะเดี๋ยวขออีกลูก ขออีกลูก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้พี่จะพาท่านผู้ชมมาทำการรีวิวผลไม้ seed ใหม่ๆที่อยู่ในร้านของลุงแซมกันเลยดีกว่านะทุกคนเนาะน้องๆอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหลายช่องหรืออาจจะเห็นมาบ้างแล้วก็แล้วแต่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลไม้ใหม่ seed ใหม่ที่เข้ามาน่ะทำยังไงถึงจะได้แล้วก็ปลูกแล้วราคาดีไหมอะไรยังไงนะทุกคนนะป้ายเดี๋ยวก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า จากที่ในอัปเดตที่แล้วที่ผ่านมาหรือสองอัปเดตที่ผ่านมานะทุกคนเนาะก็ร้านของลุงแซมน้องๆจะสังเกตว่าจะมี seed มีสอง tier นะทุกคน tier แรกนี่คือเป็นอันปกตินะทุกคนที่เราเคยมีมีกันมานานแล้วแหละ อันที่สองคือเป็นร้านนี้นะทุกคนซึ่งเป็นร้านนี้จะมีมาเพิ่มสี่ seed นะทุกคน seed แรกก็คือเป็น seed บล็อกเกอรี่เป็นผักนั่นเองนะทุกคน seed ที่สองเป็น seed potato ก็คือมันฝรั่ง seed ที่สามเป็น Brussels sprout อันนี้ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะเป็นถั่วหรืออะไรสักอย่างนะมันชื่อมัน sprout ไปคล้ายถั่วคล้ายถั่วงอกถั่วอะไรเงี้ยแต่ว่า Brussels sprout นี่คือไม่ทราบนะว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือเป็นที่อยู่ในหน้าปกสัปดาห์ที่แล้วนะทุกคนตอนอัปเดตก็คือ Coco Mango นะทุกคนอันนี้เป็นระดับ Prismatic คืออันแรกไล่มาตั้งแต่ระดับ Legendary อ่า Mystical Divine แล้วก็ Prismatic นะครับทุกคนเนาะการที่จะปลดล็อกอ่าระดับ tier ของเขาก็คือน้องๆก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแหละก็คือให้เราทำการถือไอ้เจ้าอาอาหารนี่เองนะทุกคนไอ้พวกนี้พวกนี้พวกที่เรา craft เนี่ยทุกคนนะพวกอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่ craft จากเครื่องอันเนี้ยเครื่อง craft เนี่ยเนี่ยจะมาน้องๆทำ achievement ก็จะได้เครื่องกันมาเกือบทุกคนแล้วแหละนะตอนนี้นะถือว่าตอนเนี้ยทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเคยอธิบายไปแล้วทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะสามารถให้เขาหนึ่งครั้งนะพอวันเป็นเลเวลสามปุ๊บเราจะปลดล็อกหมดเลยนะทุกคนเนาะปลดล็อกหมดทุกอ่าทุกอันเลยณปัจจุบันนะทุกคนนะไอตรง tier ที่สองเนี่ยมันจะต้องเป็นเลเวลสามเลเวลหนึ่งจะปลดอันนี้เลเวลสองจะปลดอันนี้สองอันนี้นะทุกคนนะแล้วก็เลเวลสามจะปลดอันสุดท้ายเนาะ Coco Mango นั่นเอง วิธีการมันมีวิธีอยู่สองวิธีที่เราจะสามารถซื้อได้นะคือคือหนึ่งใช้เหรียญ Ascension ในการซื้อ ซึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้ห้าแล้วอันนี้ก็เจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นถ้าผิดขออภัยด้วยนะทุกคนนะวิธีการได้เหรียญก็คือเราจะต้องมาตรงนี้ณปัจจุบันนี่คือระบบ Ascension ค่อนข้างจะทำยากนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเห็นมีข่าวๆว่า อาร์ เจ เอ กำลังจะทำการอัปเดตปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะซึ่งเวลาวิธีการได้เหรียญอันนี้ก็คือเราจะต้องมาคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี Ascension Garden ตรงนี้ แล้วก็เอาผลไม้ที่เขาต้องการติดสถานะที่เขาต้องการด้วยนะ แล้วก็พร้อมกับเงินอีกหนึ่ง trillion นะทุกคนนะก็เอามาให้เขาแล้ว แต่แนะนำนะทุกคนนะอย่างที่เคยอธิบายไปคลิปกันก่อนก็คือ เขาจะเอาเงินตอนเนี้ยเขายังไม่ได้การทำการแก้หรืออัปเดตเขาจะเอาเงินของเราไปหมดเลยมันไม่ใช่หนึ่ง trillion นะทุกคนแล้วเขาจะให้เหรียญเรามาสิบเหรียญนั่นเองซึ่งสิบเหรียญก็ทำการเอาไปซื้ออันนั้นได้เลยทุกคนเนาะแต่อย่างที่บอกถ้าคือใครยังไม่เล่นก็ตอนนี้ก็แนะนำให้เอาอาหารมาให้ลุงแซมไว้ก่อนปลดล็อกไว้ก่อนนะทุกคนนะแต่ถ้าใครมีเงินก็ใช้ Robux อีกหนึ่งวิธีก็คือใช้ Robux ซื้อได้นะทุกคนซึ่งพี่ก็ทำเหมือนกันนะ <laughs> พี่ไม่มีเหรียญกันทุกคนพอพี่มันเอาของยากเกินไปนะพี่ใช้ Robux ซื้อได้นะทุกคนไหนๆมีสองวิธีนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทั้งสี่เม็ดตอนนี้พี่ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีบล็อกเคอรี่มีมันฝรั่ง Brussels sprout และ Coco Mango นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปลูกไล่ตั้งแต่ระดับ legendary กันเลยดีกว่านะทุกคนให้น้องๆดูกันไปเลยว่าราคาเขาดีไหมสมควรที่จะทำและเอามาทำผลยักษ์หรือว่ามาปลูกขายกันหรือเปล่าทุกคนทุกคนเนาะสำหรับสายฟรีที่เออใช่ไม่ได้เติมเติมเงินก็ทำการทำกิจกรรมกับเขาไปได้นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าอ่ะผลแรกเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปลี่ยนทีมนิดนึงนะทุกคนเอาเป็นทีมของเจ้ากบเราดีกว่ากบกับแมวเนี่ยเออเพราะว่าเรามีแมวตัวน้อยแต่กบเรากบตัวใหญ่อยู่แล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาบล็อกคอรี่ก่อนเลยดีกว่าทุกคนบล็อกคอรี่เดี๋ยวเราเอานี้ไปเลยอ่ะปั๊บ วางเข้าไปนี่ตอนนี้เรายังไม่ต้องปักสปริงเกอร์นะทุกคนเราจะลองสักก่อนนิดนึงอ่าเดี๋ยวเพราะว่าเราไอ้นี่อยู่แล้วเราจะลองดูด้วยว่ามันจะมันจะได้ดีหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเราก็ปักไปเลยก็ได้นะเนี่ยเออปักเลยก็ได้น้องๆปักไปเลยปักไปเลยเผื่อมันจะต้นยงต้นใหญ่อะไรยังไงนะเดี๋ยวก็ต้องปักอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันด้วยว่าราคาดีไหมเดี๋ยวเราให้ไอ้เจ้ากบมันมาก่อนนะเอ๊ะแต่ทำไมไอ้กบมันแปลกๆแล้วทุกคนถ้าไอ้กบมันไม่มาตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้นั่นออกนะเราจะปลูกกันทีละต้นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะต้องอ่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราปลูกหลายๆต้นเนี่ยเราจะเช็คราคายากนะ เอ๋เหมือนว่าไอ้นี่มันจะไม่ล่อแล้วนะทุกคนดูดิ นี่เดี๋ยวงั้นพี่ไปเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่านี่นี่นี่ป่ะ Reclaimer เอาออกเลย เราไม่สนละเดี๋ยวขออนุญาตเอา Reclaimer นิดนึงนิดนึงแป๊บนึงนะทุกคนอ่าขอเก็บนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา Reclaimer มาเลย นี่เก็บไปเลยดีกว่าง่ายๆมาอู้ต้นโตแล้วอ่ะโอ้โหบล็อกโคลี่ต้นใหญ่มาก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหใหญ่มากทุกคน ปั๊บเข้าให้โอ้ยบล็อกโคลี่กินทั้งหมู่บ้าน <laughs> เอ้ยเอาได้นะเอาได้นะได้ได้เดี๋ยวขออีกลูกขออีกลูกเดี๋ยวเราจะเก็บกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกอ่ามันฝรั่งต่อนะเฮ้ยมันมันดีนะทุกคนนะมันไม่ได้คือมันเก็บได้เรื่อยๆโอ้อันนี้สีทองไม่ได้ไม่ได้โอเคเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเราจะไปกันเร็วๆนะทุกคนมาผลที่สองเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้ากบเอาไปเก๊ ไอ้เจ้าเออแม่ ไอ้เจ้ากบเราวางช้าไปไงเดี๋ยวเมื่อกี้เจ้ากบมันน่าจะเห่านะทุกคนนะปั๊บ โอ้โห มันฝรั่งอุ้ยเฮ้ยคล้ายๆกับมูนเมลอนเหมือนกันนะทุกคนหนึ่งสองสามสี่เอาสี่เหรอใช้ได้นะใช้ได้นะกบอีกอีกรอบขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบกบขออีกรอบ เฮ้ยแมวนอนตัวนึงแมวนอนตัวสองสองตัวสองตัวสองอู้ เอาเรื่องเอาเรื่องราคาอาจจะไม่ได้เวอร์มากนะหรือว่าจะไม่ดีเท่าไหร่หรือเปล่ามา Reclaimer เก็บ แล้วก็ต่อไปเป็น Brussels sprout ปั๊บเขาให้วางไปแล้ว มาต่อต่อต่อกบ เออเอ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันแปลกๆว่ะทุกคนเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ คือยังยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้ถั่วงอกนี่มันยังไงเนี่ยมันเก็บไม่ได้ไหม อ๋ออันแรกต้นมันออกอันที่สอง <laughs> ลูกมันออกที่หลัง <laughs> หนึ่งสองสามสี่อู้สี่อันเลยนะทุกคนสี่อันเลยนะ เอาเรื่องนะเก็บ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 โกโก้ mango ต่อโกโก้ mango ต่อ ปั๊บเข้าให้อันสุดท้ายสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปรีวิวผลกันนะทุกคนนี่มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 ไอ้กบไอ้กบเฮาโอ้โหแมวลุกแล้ววะเอออยากรู้ว่าต้นมันเป็นยังไงนะไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นนี้ต้นนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมๆกันกบเห่าสิลูกกบเห่าสิลูก ไอ้ห่าเอ้ยเอานี่ไงต้นมาแล้วเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเหมือนมะพร้าวเลยว่ะ <laughs> เอาเฮ้ยทำไมเหมือนมะพร้าวเป๊ะๆขนาดนี้วะเดี๋ยวก่อนนะผลไม่ใหญ่หรือยังไงทุกคนเออว่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยมันได้สปริงเกอร์อยู่นี่อ๋อนี่ไงแมวมันยังไม่นอนโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั๊บเขาให้ไม่ใหญ่แฮะน้องๆมันใหญ่กว่านี้อีกไหมขออีกรอบขอสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปรีวิวราคากันนะเออเหมือนเราไม่ดวงดีอุ้ยนอนหลายตัวนอนหลายตัว นอนหลายตัวนอนหลายตัวอุ้ยเดี๋ยวมันโดนหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน โถเวล เอ้ยเอาเรียบร้อยโอ้ โอ้ยลูกใหญ่แล้วทุกคนไม่ต้องแล้วไม่ต้องขยับแล้วนี่นี่นี่ลูกเบลเลอร์เลยโอเคเลยไปเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ปล่อยให้เขาทำการเห่าไปเรื่อยๆนะน้องกบเดี๋ยวเราจะไปดูราคาตั้งแต่อันแรกกันเลยดีกว่าทุกคนเนาะว่าราคาดีหรือเปล่านะทุกคนเนี่ยกบต้องได้อยู่แล้วแหละไปเราไปลองดูราคากันดีกว่าไปทุกคนอันแรกเดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันก็เลยเดี๋ยวจะไปเช็คบล็อกโคลี่ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตดูบล็อกโคลี่นิดนึงบล็อกโคลี่ที่เราได้มานี่ประมาณกี่อันเอ่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะอ่าเราจะได้มาประมาณสามผลสามผลเพราะมันออกทีละหนึ่งนะอันราคาอันที่ต่ำสุดนี่เป็นสีทองเราจะไม่นับนะทุกคนเอาเอาอันต่ำสุดดีกว่ายี่สิบสี่กิโลนะเพราะว่าเราได้ผลอ่าผลพลอยได้ที่เราได้มานี่คือได้นี่มาด้วยนะได้จากสปริงเกอร์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าระดับ Legendary รู้ซิว่าราคาเท่าไหร่ยี่สิบสี่กิโลนะทุกคนอ่าอันนี้เดี๋ยวเราเช็คราคาดีกว่าพอดียังไม่ยังไม่ขายยังไม่ขาย อุ้ย สองล้านเลยนะน้องๆยี่สิบสี่กิโลสองล้านเลยนะอันนี้ถือว่าดีนะนี่ถือว่าดีมากเลยต่อไปเดี๋ยวเรามาดูมันฝรั่งกันบ้างดีกว่ามันฝรั่งก็คือ potato อ่าอันนี้เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดอันนี้นี่นี่ขอดูอันที่ต่ำสุดก็แล้วกันนะทุกคนอันที่ต่ำสุดก็จะประมาณสามสิบเอ็ดกิโลสามสิบเอ็ดกิโลโอ้มันคล้ายๆกับไอ้ผลฟุตบอลเหมือนกันนะทุกคนนะมันฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวดูที่สูงสุดเราได้ห้าสิบหกกิโลโอ้อันนี้มันสีเงินเอาสามสิบเอ็ดกิโลก่อนไอ้ตะกี้มันระดับ Legendary ใช่ไหมอันนี้เป็น Prismatic นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าดีไหม อุ้ยห้าล้านเลยนะขึ้นมาครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะน้ำหนักมากกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าราคานี้ครึ่งครึ่งเลยนะถือว่าดีนะถือว่าดีต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูอ่าระดับอ่า ดี วาย นะทุกคนบรูโซบรูโซอันนี้เลยนี่นี่นี่อันนี้เลยเราได้มาประมาณสามผล สามผลก็เอ่อต่ำสุดก็คือสิบหก คือมันบอกเป็น Brussels sprout แต่มันเป็นยึกยึกหยิ่ยๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนไม่ดูไม่ออกมันคืออะไรวะเนี่ย เออมันดูเป็นก้อนๆอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็ดูยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าอ่าสิบหกกิโลเดี๋ยวขอดูราคานิดหนึ่งนะ สิบหกกิโลอู้สามล้านสิบหกกิโลสามล้านก็ถือว่าแพงนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเทียบกับน้ำหนักไอ้ potato ตะกี้อันนี้เบากว่าครึ่งหนึ่งเลยนะแต่สามล้านเนี่ยคือถ้าเกิดน้ำหนักเท่าๆกันพี่ว่าน่าจะได้ราคาดีกว่านะมาอันสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูโกโก้ mango กันดีกว่านี่โกโก้ mango นี่คืออันนี้เป็นของดีนะทุกคนเป็นระดับ prismatic นะทุกคนเดี๋ยวเขามาดูอู้เราได้ร้อยกว่าโลมาด้วยนะทุกคนอ่าต่ำสุดที่เราได้มาประมาณสิบเอ็ดกิโลอ่าเดี๋ยวขอเช็คราคาลูกน้อยก่อนสิบเอ็ดกิโลสิบเอ็ดกิโลราคาแสนหก แล้วถ้าเกิดอันใหญ่ที่เราทำได้ล่ะเดี๋ยวดูก่อนดิคือมันค่อนข้างจะเช็คยากนิดหนึ่งนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอ่าส่วนตัวถ้าเกิดระดับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเนี่ยมันต้องแพงแล้วแหละ เนี่ย อู้สิบห้าล้านเลยนะอืมอันนี้ค่อนข้างจะตัดสินใจยากนิดหนึ่งทุกคนหรือว่าเราจะลองน้ำหนักสิบ สามสิบกิโลดีไหมที่สามสิบสองกิโลเนี่ยเพราะมันมีสามสิบกิโลอยู่ด้วยนะไอ้พวกไอ้ Brussels sprout พวกไอ้ potato อะดูดิสามสิบกิโลถ้าแท้แพงกว่า potato ก็ถือว่าดีเฮ้ยห้าแสนว่ะทุกคนอันนี้ไม่ดีว่ะอืมส่วนตัวมันดูตลกตลกยังไงก็ไม่รู้ว่ะแต่คือมันมีหลายสีนะทุกคนมันมีหลายสีเห็นป่ะทุกคนสั่งสังเกตป่ะมันมีหลายสีนะมันสวยดีนะแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะทำผลใหญ่แล้วอาจจะราคาดีก็ได้นะแต่ว่าเนี่ยน้ำหนักสามสิบกิโลเนี่ยถ้าเทียบกับไอ้มันฝรั่งอ่ะเนี่ยทุกคนนะอันนี้สามสิบสองกิโลนะตะกี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง สามสิบสองจุดหกกิโลน้ำหนักอยู่ประมาณอ่าราคาอยู่ประมาณที่แปดแสนเดี๋ยวเราไปดู potato กันด้วยนะหรือว่า potato มันทำได้ทำยักษ์ไม่ได้ potato สามสิบเอ็ดกิโลอะไรเดี๋ยวดูทุกคนเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่นี่นี่ potato ที่เป็นระดับ mythic อ่ะอันเนี้ยเนี่ยห้าล้านเลยทุกคนเอองงไหม <laughs> เออเออทุกคนก็เจ๋งน่าสะสมเหมือนกันถ้าใครอยากเอามาปลูกแบบเท่ๆสวยๆประดับฟาร์มก็ก็พอได้นะทุกคนนะจริงๆแล้วก็ก็ไม่ไม่ได้แย่เท่าไหร่สำหรับสายฟรีก็พอได้นะทุกคน โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมารีวิวอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ